อองเดร โอนาน่ามีหนาวแมวมองแมนยูแจ้งทีมเซ็นนายทวารคนใหม่ แมนยูมีแววคว้าผู้รักษาประตูรายใหม่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังจากแมวมองของทีมแสดงความประทับใจฝีไม้ลายมือของนายด่านตาข่ายทีมลีดส์ยูไนเต็ดเดอะซันสื่อของเมืองผู้ดีเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูรายใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ เนื่องจากโอนาน่ายังก่อความผิดพลาดไม่เลิก โดยสโมสรไม่แฮปปี้กับฟอร์มของนายทวารทีมชาติแคเมรูนมาตั้งแต่เกมแพ้ฟอเรสต์คารัง 3-2 แล้ว ส่วนในรายของอัลไตบายินดี เห็นได้ชัดว่าไม่มีโอกาสผงาดขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีม เนื่องจากเจ้าตัวมีผลงานที่ย่ำแย่เช่นกัน ในเกมแพ้ให้กับสเปอร์ 4-3 ในรอบ 8 ทีมถ้วยคาราบาวครับ ต่อจากกรณีดังกล่าวสื่อยักษ์ใหญ่เผยว่าโทนี่โคตันแมวมองนายทวารของรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดประทับใจฟอร์ม